สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคิกครับ Lotus EVORA นะฮะ จัด Euro Art Exhaust นะครับ ลืมไปปิดแผงมาแล้ว เดี๋ยวเอารูปให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูรูปนะฮะว่าท่อเป็นอย่างนี้นะครับ คันนี้จัดท่อสูตรเสียงซูเปอร์คาร์ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงนะครับ ว่าดังเป็นยังไง Lotus EVORA นะครับ คันนี้จัดชุดท่อ Euro Art Exhaust นะครับโหเสียงซูเปอร์คาร์เลย ตอนแรกใส่ท่อนอกมานะ เสียงค่อนข้างเบานะครับ พอเจอชุดของเราไปเนี่ยซูเปอร์คาร์มาแล้วนะฮะ EVORA คันนี้นะฮะ ก็ขาดแค่ header นะครับ คันนี้ก็เป็น full step ละ ถ้ามี header นะฮะ ก็ไปจูนเป็น stage 2ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงข้างนอกอีกทีก็ได้นะ ดูซิว่ายังไง เดี๋ยวลองฟังดูเพราะมากอ่ะ เสียงหวานเจี๊ยบเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับโลตัสทุกรุ่นนะครับ อยากทำท่อชุดสูตร Euro Art ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อนะครับ จะเอาแบบเปิดปิดวาล์วหรือเสียงเดียวหรือยังไงก็ได้ครับ มาที่อาร์ทท่อซิ่งได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ